เขาทําให้ส่งพี่น้องของกุ๊กก่อนนะครับเนาะพี่น้องเขาก็เตเลหันอยู่ข้างเงาอันเป็นตั้งสื่อไทเขาแจมต่างไม่ว่าอันเป็นมีพี่นองต่างเจ้าคเจ้าคหลก็อําไปลาดทํว่าสร้างความแตกยกในหลายๆก็ต่างบวนเฮาหลายๆก็มันก็เตรียมเหมนกันนะครี่ตั้งจตอนงไห้ในขณะพนองของคณะมีอ่บานกะกะเล็กร้อหรือว่ากย้อนที่สืในคนะ ตั้งสื่อเขาไทยเขาหลายๆช่องก็ออกไว้เรียบร้อยแล้วกันไม่มาเปสมาเปสนาปัญหาที่อันเตเกิดมาว่ายหลังเตียนเตเกิดมาว่ายหลังในเนี่ี่น้องเขา,เขาลองไปตัวมันติ่มเน่ากันหน้าก้อยขาน้ำมันติ่มเน่ากันนายก้อยย้อนนั่นแหละเขามาเขามีเสต้าในเขาหลุดเลยมักเลยมีในอ่าหลุดเลยมักเลยมีในถุงในทรวงเขาเขา้าหลุดเลยจ้าเนี่เปิ้อนเนยอันนั้น อ่าก็หักตันพื้นน้ําก็จังการพื้นศักกวนขี้กี้เฮาก็ได้มีทั้งน้ําทั้งหลายขนาดพี่น้องของขนาดย่อนนั่นแหละข้าวกอไข่มาอ่าลาดยกกอปันตั้งหันถึงอีนึงในคันเนาะเกี่ยวกับรอยร่องสร้างลาในเกี่ยวกับรอยร่องอันเป็นบ้านเฮาเมืองเฮาก๋อมใจเฮือนเฮาเสต้าอืมหน้าหลินเฮาสู้เสต้าไว้น่ะมันใจบ้านเฮาเมืองเฮาในคันเนาะเฮามีศิษย์ธรรมมี อ่าพุ risque, door, ่นควั ي, anything, ่นเต็มคนดาดเดไล่ก right ุ้มกำในขณะพี่น้องของคณะบ่คำใจคนอ่าในหว่าในเวียงเปือนู่นเนาะพี่น้องเข้าขะเนาะอ่าอันนั้นก็หลัวไล่เข้าใจเฮอย่าไปหลงอย่าก่อหลัวไล่เข้าใจไว้อยู่แต่สิว่าคำใจบ้านเฮาเมืองเฮาเนี่ยเฮาหลัวไล่เอานายเป็นโปตั้งแฮตัวเอาตูนายเป็นโปตั้งแฮหลัวขอความได้เป็นปู่หลักในคณะอ่าตั้งจิตอนเกียงไห้ในตั้งสิเข้าท้ายเขาไล่ล่วงกว่ามือวาในขณะตั้งสิเข้าท้ายก็ไล่ล่วงกว่ามือวาและกะไข่ ในหมู่บ้านตีหนึ่งอันเป็นหมู่บ้านเจ้าเครื่อหนึ่งในฮานอคเหตุการณ์เหตุงานเป็นป้อยเป็นลามในหมู่ในวันมากกาเข้ากัดจ้อยเปิลก็หนักเข้ามาอยู่เข้ามากินมาเยี่ยมอยู่ก็นักมันเจ้าหนองว่าให้กัดจ้อยเปิ้นอุกซุกอุ้ยโศยก็เตรียมนี้ในคำว่านะคนคนในพื้นตีลาดเจ้าหน้านในฮานอพ่น้องของขนาดตีอันเป็นตั้งสิบห่อไข่เขาลาลายสว่องลายลายผายก็ออกไว พี่นอ้องของขกอติเลหนันอยู่ชวัสดีตามตั้งศึกษาไทยเข้าไว้ในคณะข้าเกี่ยวกับเรื่องในในเขาเคยผักเคืองหนังหือเป็นสนามปัญหามันตีอําเกิดขึ้นเหหนังหือเป็นสนามปัญหามันตีตืดตืดต,ตอนตื้อยาวกว่าข้าตั้งนานนั่นเขาหลุดอะไรคุดย่างไม่โดยเขาบาา้าไดเป็นการอ่าเชื่อกุลว่าตีอันเกี่ยวข้องในอ่าอันเกี่ยวข้องตัอดีใครมันมาตึกคือเขา ตีให้มันมาเติบตกอย่างนั้นในขนาดส่วนเฮ็ดใสต้ามใส่เฮาเฮ็ดในต้นเหล้าหมอรวมคันหลอกคนเารวมคนเาอ่ตั้งหมให้น่ในเปียวเขาก็อ่ตีไออนกับฟ้างในขนาดพี่น้องของคณนะเขาก็ตผักไว้กันนานก้อยก่อนในขนาดว่าอ่จังหือน่ผักบันพี่น้องเขาจ่อนเกว่าปันปาในก็ก็ตอ่ําบ่ได้ติดตามเขาก็ถืมีย่อก็เต็มไปหันในขนดพี่น้องของคเนาะเฮ็ดกันพี่น้องอุยกเขา จอยเป็นเพลงกว่าปันนำนำอีกน,นออกห,ออหน,น,นึ่งในข่าวหนังเรือเทล่ี่อนการฟังเฮหนังเือเทาตทไนปรับปรุงแก้ไขนั่นในขานะไม่สูงตั้งเสียงค่ะ